เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ข้าพเจ้านาง Leelawadee Thaendee ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เป็นครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ทำการสอนในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ในรายวิชาเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 สำหรับที่มาและความสำคัญของการเลือกแผนการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ มาใช้ในการอัดคลิปวิดีโอในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าข้าพเจ้าเล็งเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยถือได้ว่าเป็นสถาบันหลักอีกสถาบันหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญต่อสังคมไทยนะคะ ซึ่งสถาบันหลักของสังคมไทยเราก็จะประกอบไปด้วยสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ข้าพเจ้าอยากให้นักเรียนนั้นได้เล็งเห็นถึงคุณค่าและก็ความสำคัญของการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ เพราะว่าอยากให้นักเรียนนั้นได้รับรู้ถึงพระราชกรณียกิจโครงการต่างๆที่พระองค์ท่านนะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ทรงพัฒนาแล้วก็ดำริไว้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องยอมรับว่าในสังคมปัจจุบันนะคะในยุคของการสื่อสารนะคะในเรื่องของข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันมันรวดเร็วนะคะ แล้วก็บ่อยครั้งที่เราเห็นในเรื่องของการบิดเบือนข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็ก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพรักอย่างยิ่งของคนไทยของเรานะคะ การที่ข้าพเจ้านั้นได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการถ่ายทอดนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับภารกิจนะคะหรือว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะให้นักเรียนนั้นได้รับรู้นะคะ คือภารกิจหรือพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยมีอยู่มากมายนะคะ เราก็เลยอยากให้นักเรียนนั้นได้รับรู้นะคะ แล้วก็รู้ถึงคุณค่าความสำคัญของการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และสามารถปฏิบัติตนนะคะเป็นผู้ที่มีความเทิดทูนนะคะต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะสำหรับในแผนการจัดการเรียนรู้นะคะก็จะมีในเรื่องของในช่วงของการให้ความรู้นักเรียนนะคะโดยการในเรื่องของการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะคุณค่าความสำคัญการปฏิบัติตนนะคะที่อย่างไรที่เราจะเป็นผู้ที่มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการรู้จักราชวงศ์จักรีนะคะ ราชวงศ์ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของรายพระนามพระมหากษัตริย์ทั้ง 10 พระองค์นะคะของไทยเรานะคะ ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 10 นะคะลำดับการขึ้นครองราชย์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีในช่วงของ กิจกรรมฝึกคิดฝึกทำนะคะ นักเรียนได้ ทำใบงานนะคะในเอกสารประกอบการเรียนนะคะ เกี่ยวกับการดูภาพนะคะ แล้วให้นักเรียนบอกว่ามันเป็น ภาพเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจในเรื่องไหนนะคะ แล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร จะไม่เน้นในเรื่องของ ข้อถูกผิดนะคะ เพราะว่าแต่ละคนนั้นอาจจะมองภาพเป็นพระราชกรณียกิจอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนแต่ละคนนะคะ แล้วก็มองในเรื่องของทักษะในการกระบวนการคิดนะคะ แล้วก็การกล้าแสดงออกนะคะ ที่จะออกมานำเสนอแล้วก็นำเสนอข้อมูลต่อเพื่อนนักเรียนในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะ ทำได้นะคะ แล้วก็จะมาในช่วงของกิจกรรมกลุ่มนะคะ กิจกรรมกลุ่มก็จะเป็นการให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของพระราชกรณียกิจนะคะ โครงการตามพระราชดำรินะคะของพระองค์ท่านนะคะ ซึ่งกว่านักเรียน จะเลือกนะคะ เรื่องที่เขาจะนำมาเป็นเรื่องนำเสนอของกลุ่มตัวเองนะคะ เขาก็จะต้อง ได้อ่านนะคะ ได้ศึกษาเรื่องราวของพระราชกรณียกิจหรือโครงการหลวงต่างๆของพระองค์ท่านมากมายนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็รับรู้ถึง ภารกิจแล้วก็พระราชกรณียกิจและโครงการของพระองค์ท่านที่ท่านทรง ทำไว้ต่างๆนานับประการนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมกลุ่มนะคะ ก็จะเป็นการ กระตุ้นนะคะให้นักเรียนนั้นได้ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ การแสดงความคิดเห็นแล้วก็การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานการ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของคนในสังคมนะคะ ซึ่งจะต้อง มีการปฏิสัมพันธ์นะคะระหว่าง คนในสังคมนะคะ เราไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวในสังคมได้นะคะฉะนั้นการทำงานกลุ่มเนี่ยจะเป็นการฝึกให้นักเรียนนั้นได้รู้จักการ สื่อสารนะคะ แล้วก็การ ยอมรับฟังนะคะ ความคิดความอ่านแล้วก็ความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ แล้วก็มาหาจุดที่เขาจะให้ความยอมรับร่วมกันว่าจะ เอาข้อมูลนะประมาณไหนนั่นเองนะคะ แล้วก็การมอบหมายงานเนี่ยมันจะทำให้เราได้รู้นะคะ ได้เห็นทักษะของนักเรียนนะคะ บางคน ก็จะมีทักษะผู้นำออกมานะคะ สามารถที่จะแจกแจงงาน ให้เพื่อนได้ว่าคนนั้นคนนี้รับผิดชอบเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าในกลุ่มเนี่ยมีคนที่มีภาวะผู้นำนะคะ งานก็จะเสร็จเร็วนะคะ แล้วก็สามารถบริหารจัดการได้ตรงตามเวลานั่นเองนะคะ ก็จะมีเราจะเห็นทักษะต่างๆของเด็กมากมายนะคะ เราก็จะเป็นไกด์ไลน์นะคะ แล้วก็ชี้แจงแนวว่าจะต้องทำอย่างไรอย่างไรนะคะ เด็กก็สามารถที่จะออกแบบความคิดได้อย่างเต็มที่นะคะ จะไม่ตีกรอบให้นักเรียนนะคะ นักเรียนจะสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าในรายวิชา ในกลุ่มสังคมศึกษาเนี่ยนะคะ มันจะเป็น รายวิชาที่เป็นเนื้อหานะคะ เราจะไม่มีความถูกผิดตายตัวนะคะ ฉะนั้นนักเรียนจะสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ การนำเสนอนะคะ การนำเสนอเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบ กระบวนการทุกกลุ่มนะคะ เพราะว่าด้วยระยะเวลาที่จำกัดนะคะทำให้ ได้นำเสนอเพียง 2 กลุ่มถึง 3 กลุ่มแค่นั้นนะคะ ก็ ทำให้นักเรียน ก็มีทักษะนะคะในการนำเสนอแล้วก็รู้ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ครูก็เสริมเข้าไปนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในส่วนของแผนการจัดการเรียนรู้ที่ข้าพเจ้าได้เลือกมานะคะ ก็หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ก็ จะได้ อยากให้นักเรียนนะคะได้ตระหนักถึงคุณค่าและก็ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็สามารถปฏิบัติตนนะคะ เป็นผู้ที่มีความเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ และที่สำคัญเลยก็คืออยากให้นักเรียนนั้นมีวินัยนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ ตามบทบาทหน้าที่ของนักเรียนนะคะ แค่นั้นก็ถือว่า เราได้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ เรา อยากให้นักเรียนมีความรับผิดชอบพื้นฐานนะคะ มีความรับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่ ตามบทบาทหน้าที่ของตัวเองแค่นั้นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ